สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่เมืองทองธานีนะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะ มาเดินเล่นนะคะ มาชิมกาแฟกันนะ เดี๋ยวยังไงรับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันได้เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ Impact อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ อันนี้เป็น บรรยากาศนะคะ ด้านล่างก็มี ถนนในเมืองทองนะคะ อันนี้ก็ด้านหน้าเราจะเป็นThe Portal นะ แล้วก็ตรงนู้นถัดไปก็จะเป็นฮอ5 6 7 8นะทุกคน วันนี้เขาจัดงานที่ฮ5ถึงฮ8นะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านในกันนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ ตามทางเดินนี้ไปเรื่อยๆนะ อันนี้ วันนี้เรามาด้วยรถไฟฟ้านะ สายสีชมพูนะ มาลงที่ สถานีนะImpact เมืองทองได้เลยนะทุกคน ด้านฝั่งนี้ก็ จะเป็นที่จอดรถ เราสามารถจอดรถได้นะ อันนี้นะ เราจะมองเห็น ทางรถไฟฟ้าไกลๆอยู่ตรงนู้นนะทุกคน อันนี้เป็นถนนออกไปด้านนอกเมืองทองนะคะ มุมด้านนี้ก็จะเป็น ที่เขาจัดแสดงคอนเสิร์ตนะ เห็นบันไดขึ้นไปทางด้านบนไหม อันนี้นะคะ เป็นโดมใหญ่ๆ เป็นฮอลล์ใหญ่ๆนะ แล้วก็มีสนามหญ้าอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไป กันเลย เดินมาตรงนี้นะคะ เราก็เจอกับร้านอเมซอนนะ อันนี้เราอยู่ในบริเวณThe Portal นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดิน เข้ามาด้านนี้นะ อากาศในนี้ก็เขาเปิดแอร์เย็นสบายมากเลย ก็มีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะทุกคนนะ อันนี้ร้าน ฮ่องกงซุกี้นะคะ มันก็จะมีทางเลื่อนแบบนี้ให้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านสึโบฮาจินะ ถัดไปก็จะเป็นร้านอีสานอารีนานะทุกคน มีวิวให้มองด้านนี้ด้วย แล้วก็มีรถวิ่งอยู่ด้านล่างนะ วันนี้อากาศดีทุกคน นี่เห็นไหม ด้านหน้าเราจะเป็น Challenger นะ นี่เลย วิวดีมากเลย นี่ ร้านอีสานอารีนานะทุกคน อาหารอีสานนะแซ่บๆนะ มียำมีส้มตำมีไก่ย่างด้วยนะทุกคนน่ากินมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินลงบันไดเลื่อนไปด้านล่างนะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะ ว่าเราจะไปถ่ายไปเที่ยวที่ไหนนะคะ พาไปเที่ยวที่ไหนกันนะ ตอนนี้เรากำลังจะเดิน อยู่บนบันไดเลื่อนนะ เรากำลังจะเดินลงไปด้านล่างนะทุกคน เพื่อที่เราจะไปเชื่อมต่อกับ Impact เป็นฮอลล์ที่จัดแสดงสินค้านะทุกคน ด้านหน้าเราตรงนี้ก็เป็นประตูออกจาก The Portal นะ ปกติถ้ามีคอนเสิร์ตน่ะเขาจะจำหน่ายตั๋วตรงนี้ด้วยนะทุกคน แต่วันนี้เขาน่าจะไม่มีอ่ะ เราเดินออกมาจาก The Portal เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินตรงไป เข้า Impact นะ งานเขาจัดที่ฮ5ถึงฮ8นะ ทุกคนเริ่มวันนี้วันแรกเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศภายในงานกันนะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาถึงบริเวณนะคะ ด้านหน้างานแล้วนะ อันนี้นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้างานนะคะ เราเข้ามาเจอฮอแรกเป็นฮ5นะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าฮอถัดไปเป็นทางเข้าหลักประตูใหญ่นะทุกคน คนคึกคักมากเลยค่ะ วันนี้วันที่ 10 นะ เดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นวันหยุดยาวด้วยนะทุกคน คนก็มาเดินดูเครื่องชงกาแฟเมล็ดกาแฟนะ หาของทานกันที่นี่นะ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเดินเล่นกันได้เลยนะ แอร์เย็นฉ่ำนะทุกคน ของกินเยอะด้วยนะนี่เขาจะมีเป็นให้ลงทะเบียนนะคะ Drink Better Coffee ตรงนี้ด้วยนะ นี่ไงทุกคนถึงแล้ว อันนี้เป็นทางเข้าประตูหลักนะทุกคน บริเวณพื้นที่หน้างานนะ Thailand Coffee Fest 2025 นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศด้านในกันนะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินเข้ามาในบริเวณการจัดงานนะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บริเวณนะคะ บริเวณพื้นที่ภายในงานวันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ นี่อันนี้เป็น บูธนะ เป็นของ ไดว่านะทุกคน มีเครื่องชงกาแฟเยอะเลย แล้วก็มีเมล็ดกาแฟจำหน่ายด้วยนะคะ คนเยอะมากไปค่ะ นี่เขากำลังชงกาแฟอยู่นะ โอ้ยทุกคน ใครคอ กาแฟมากันได้เลยนะ คนเยอะมาก เครื่องชงกาแฟเมล็ดกาแฟเยอะเลย นะ นี่ อันนี้ Coffee มัทแอนมัทฉะนะ อันนี้เป็นเครื่องชงกาแฟนะทุกคน มีเครื่องชงนะ มีเครื่องบดด้วยนะ นี่ อุ้ยด้านนี้น่ารักมากเลยทุกคน เครื่องชงกาแฟนะ มีหลายสีนะ มีสีขาว สีดำโทนมินิมอล แล้วก็สีเหลือง สีฟ้า สวยมากเลยทุกคน ราคาก็ตามนี้เลยนะ สวยมาก อันนี้เป็นเครื่องบดนะ คนด้านนี้มีสีแดงด้วยนะ โอ้ สวยอ่ะ สีเงินนะ แล้วก็ น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน ใครอยากเปิดร้านกาแฟมางานนี้เลย มีทุกอย่างเลยนะ อุปกรณ์ชงกาแฟนะ อันนี้ภายในบริเวณบูธของเขานะคะ อันนี้เราเพิ่งอยู่บูธแรกอยู่นะทุกคนนะ คนเยอะมาก อันนี้ก็เป็นบูธของ Oriental Coffee นะทุกคน ร้านกาแฟเยอะมากเลยค่ะ เครื่องชง ละลานตาไปหมดเลย คนเยอะมากค่ะ เครื่องชงสุดยอดมากทุกคน
ได้ครับเดี๋ยวยังไงผมพอดีติดออกบูธอยู่คนค่อนข้างเยอะเดี๋ยวรีบส่งให้ครับ
ยังไงก็รับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะ ด้านนี้นะทุกคนก็เป็นบูธของนมเมจินะคะ เมจิซีพีนะ ทุกคนบูธนี้ น่ารักอ่ะ มี กาหม้อต้มน้ำนะ นี่ อุ๊ย อันนี้เป็นบูธของมินิเมกนะทุกคน กาแฟเครื่องชงน่ารักมาก นี่
ทีนี้ขึ้นอยู่กับความเรียกว่าความชำนาญแล้วแหละว่าเราจะ
นี่ของมินิเมกนะทุกคน นี่น่ารักมากเลยอ่ะ มีหลายสีนะ ออกมีมอนมินิมอนนะคะ อุ๊ย น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ครับถ้าจะ
ทุกคนราคาดี 6,990 บาทเองนะ น่ารัก อันนี้เครื่องบดกาแฟ
ว่าเราไปในเรียกว่า
มีสองสีนะ มีสีขาวสีดำนะทุกคน น่ารักมากเลย ทุกคนมีขนมด้วยนะ อันนี้เป็นร้านขนม เดี๋ยวเราจะพาไปดูของกินนะทุกคน นี่เขามีของกินให้ด้วย ของกินนะ มีร้านค้ามาออกบูธเยอะเลย แล้วก็มีที่นั่งให้ตรงนี้ด้วยนะ ด้านนี้นะทุกคนก็จะเป็นบูธแบรนด์ต่างๆนะคะ เขาก็จะมาออกบูธนะคะ เมล็ดกาแฟนะ ให้ชิมฟรีเลยนะ คนก็มาชิมกาแฟฟรีกันเยอะเลยนะทุกคน เป็นกาแฟมาจากทางเหนือนะ กาแฟ ช่างเคียน แล้วก็กาแฟม่อนแจ่มนะทุกคน มีหลายร้าน มีหลายบูธเลยนะ คนเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศคึกคักมากเลยค่ะ โอ้ทุกคนโซนนี้คนเยอะมากเลยนะ อันนี้เป็นโซนชิมกาแฟนะ แต่ละร้านเขาก็จะมา ออกบูธแบบนี้เลยนะ นี่เลย ใครอยากมาชิมกาแฟมากันได้เลย งานเขาจัดใหญ่มากเลยค่ะ บูธนี้ก็จะเป็นไซรัปต่างๆนะทุกคน ของแบรนด์183นะ อันนี้จะเป็นชุดดริปนะทุกคน ชุดดริปกาแฟนะ สวยมากเลยอ่ะ มาเดินมายืนอยู่ตรงโซนนี้หอมกาแฟมาก นี่ก็อีกร้านหนึ่งนะทุกคน อันนี้เขามีทำขนมด้วยนะ เป็นผลิตแบรนด์ขนมของตัวเองนะทุกคน ใครมาสนใจทำขนมเป็นของแบรนด์ตัวเองก็มาติดต่อได้นะ อันนี้เป็น แบรนด์มัทฉะนะคะ เขาทำให้ชิมนะคะทุกคน ชิมฟรีเลยนะ ด้านหน้าเราก็จะเป็นเครื่องคั่วนะคะ เครื่องคั่วกาแฟนะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ภายในบริเวณงาน กาแฟนะคะ Coffee Fest ปี 2025 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวทีกลางนะคะ ด้านนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ภายในบริเวณงาน หากใครอยู่ใกล้ๆนะคะ คอกาแฟนะคะ ก็มากันได้เลยนะ งานมีตั้งแต่วันนี้นะคะ เริ่มวันแรกนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราในครั้งต่อไปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธมัทฉะสุกินะทุกคน ตอนนี้เรามาชิมมัทฉะกันนะ มีหลายรสชาติเลยนะ อร่อยมากเลย เมื่อกี้เราชิมมัทฉะข้าวคั่วมานะ เกนใหม่มัทฉะอร่อยมาก อันนี้เป็นบรรยากาศคนมาชิมมัทฉะนะทุกคน ชิมฟรีนะ ก็ทำไว้ให้เราได้ชิมนะ ราคาดีด้วยทุกคน แล้วก็อร่อยด้วย ใครสนใจก็มางานนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบูธของเป็นด็อกกี้นะ เครื่องชงแบบล้ำสมัยมากเลยทุกคน นี่จะให้ดูเครื่องนี้ สวยมาก
ตอนนี้มัน specialty แบบ
สวยมากเลยทุกคน เครื่องชงกาแฟ อันนี้เครื่องบดนะ เครื่องบด นี่เครื่องนี้สวยมากเลย เหมือนยานอวกาศเลยอ่ะ ใครอยากได้เครื่องชงกาแฟนะ มางานนี้ได้เลยนะ มีเยอะมาก มีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะคะ นี่อันนี้ สวยมากเลย มี ยกเซตเลยทั้งเครื่องชงนะคะ เครื่องบดนะ อันนี้ก็สวย นี่นะบูธนี้เลยนะทุกคน สวยมาก เราไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ เรามาถ่ายบรรยากาศงานให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ภายในงานนะคะ Coffee Fest ปี 2025 นะทุกคน วันนี้คนเยอะมากเลยนะ ใครจะมาเดินเล่นมาร่วมงานก็มากันได้เลยนะคะ ก็งานเริ่มวันนี้วันแรกนะ ใครจะมาหาเครื่องชงกาแฟมาชิมกาแฟชิมมัทฉะนะ ชิมชามากันได้เลยนะ จัดที่เมืองทองธานีนะ ฮ5ถึงฮ8นะ งานเริ่มวันนี้วันแรกมากันได้เลยค่ะ ก็สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้เลยนะ มาลงสถานี Impact เมืองทองนะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ โดยรวมๆนะ เราอาจจะไม่ลง detail แต่ละร้านนะ แต่ถ่ายบรรยากาศรวมให้ดู งานใหญ่มาก คนเยอะมากเลยค่ะ จัดฮ5ถึงฮ8นะ ยังไงก็อันนี้ดูไว้เป็นแนวทางนะ เผื่อใครที่อยากมานะคะ เป็นงานกาแฟนะคะ งานเครื่องดื่มนะ ก็มีทุกอย่างเลย มีขายพวกอุปกรณ์เบเกอรี่ต่างๆ ด้วย พวกไซรัป พวก ชากาแฟมัทฉะนะคะ เครื่องชงนะคะ ตีแบรนด์นะคะ ชากาแฟมีทุกอย่างเลยนะ มีบรรจุภัณฑ์ด้วยนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราในครั้งต่อไปนะคะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ